สวัสดีค่ะ กลับจากพม่าแล้วนะ วันนี้ก็ได้มาลองทำทานาคาพอกหน้ากันนะคะ สูตรเด็ดจากพม่าเลย เขาบอกว่าทาแล้วผิวจะไม่เป็นสิวเนาะ และหน้าจะเนียนด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยมาลองทำดู เพราะว่าถ้าทาทานาคาแล้วออกแดดแบบนี้ค่ะ มันสามารถกันแดดได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าจะผสมกับมะนาว แต่แนะนำให้พอกนอนตอนกลางคืนดีกว่า เพราะว่าถ้าผสมมะนาวแล้วออกตากแดดวันนี้ค่ะ เหมือนมะนาวมันไปกัดผิวหน้าเนาะ แล้วทีนี้แดดมันพอเวลามันส่องหน้าเจอแดดจัดๆเลยค่ะ มันอาจจะทำให้เป็นฝ้าได้ค่ะ นี่เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปพอกหน้ากัน นอกจากทำให้ผิวสวย หน้าสวย หน้าเนียนแล้ว สามารถทาแก้ผดผื่นได้ด้วยนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงที่พม่าเขาทากันเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปแต้มหน้ากันจ้า